เอาละสวัสดีผู้ชมทุกท่านวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Killing Floor กันนะฮะ มาเริ่มมาก็เริ่มเลยด้วยด่านมอนเนอร์หรืออะไรสักอย่างที่แปลไม่ออก ก็เริ่มกันเลยนะฮะ โอ้ชุดเกราะ เสียงมึงอะไรเนี่ย เงียบ
He could hurt someone if he ain't careful.
โอ้โครฟาสโอเค โครฟาสมึงมาทำไมเนี่ยอ่ะทำไมกูยิงไม่โดนเลย ทำไมกูยิงไม่โดนเลยไอ้นี่ อ่ะไอ้กูเลย ทำไมกูยิงมึงไม่โดนเลยฮะเนี่ยแล้วมึงจะเดินไวไปไหนเนี่ย อ้าวไอ้นี่ อ่ะเจ็บ ทำไมพวกแกเดินไวกันจังเลยเนี่ยฮะ อ่ะหลบหน่อย ขอทางหน่อยได้ไหม อ่ะพวกนายจะรีบไปไหนกันล่ะ ฉันไม่ได้เพื่อนเล่นแกนะ ฉันจะหายไปซะแล้วหลบหลบหลบ โอเคอ่ะเหลือตัวนึงแล้วกันไปไหนล่ะ อ๋อไฟเนโห บึ้ม อ่า เหลือแต่ขาเลยทีเดียว อ่ะและร้านไปทางไหนล่ะเนี่ย จึ๊บปึ๊บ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  เมื่อย ก็รู้สึก งงงกับตัวเองหน่อยว่าทำไมเสียงกูเป็นอย่างนี้เนี่ย ก็ช่างมันเถอะ อ่ะเดินไปที่ร้าน ซื้อเกราะมา แล้ว flamethrower ฉันไม่ซื้อฉันเอาเลเวลเก้า แล้วก็เออเปิดอะไรดี bullpup มันเลย แล้วก็ hand cannon สักกระบอกไหม เอามาชิดดีกว่า หรือก็คือมาชิเตะเนี่ยแหละ ชื่ออ่านยากเหลือเกิน ไป โอ้กระสุนปบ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  เงียบ เย่กระสุน อืม ก็ไม่ต่างอะไรจากเดิมเลย อืม เป็น bullpup ดีกว่า ความสามารถพิเศษของ bullpup ก็คือเมื่อคุณคลิกกลางจะสามารถเปลี่ยนจาก semi-auto และมาเป็น auto ระบบ fully automatic ได้ fully automatic คือกดค้างได้ปึ๊บปึ๊บแต่ semi ก็ปรับปรับปรับทีละคลิกนะครับอ่ะเปลี่ยนแม็กให้ดี โอ้ลวดน้ำโดดไม่ได้ อืม มาเร็วๆสิ โอ้อยู่นู่นแต่อย่างนั้นก็ เอาลำไยโอ้ยเหี้ยโอ้ย เอาหน่อยเอาลำไยไปแดกนี่อ้า โอ้รี โอ้ยาว
I'm bored, so look out for me.
อ้าวเฮ้ย มันอยู่ข้างหลังเราเฮ้ยอย่า ไม่ อย่าตุยกูเลย อย่าตุยกูเลย กูกลัวมึงแล้ว กูกลัวมึงแล้ว อย่าทำอะไรกูเลยกูกลัวมึงแล้วเอาไปเอาลำไยไปแดกให้ลำไยไปแดกลงแล้วโอ้ กูให้ลำไยมึงแล้วนะโอ้ยเหี้ย อ้าว no อ้า ว
Shop open soon, lads. Head this way.
ไม่นะ แล้วมันหายไปไหนตัวเนี่ย โอ้หวัดดีเพื่อนจะกระโดดทำไม มามาปลาดาบกัน มาใช้อีโต้เข้าใจไหมเอื้อ อย่าง ไรก็ไม่มีทางสู้แกได้เพราะดาบแกใหญ่กว่า
The shop is open, boys. Come get me.
นี่ดูอีโต้เว็บ อืมมันอยู่ในบ้านใช่ไหม โอเคตอนนี้เราก็จะไปสู่พิสูจน์กันฮะว่ามีอะไรอยู่มากด E นะฮะ โอเคฮะ บ้านนี้เป็นบ้านร้างสิบปีนะครับอ่ะเก็บเสียงเหมือนเดิม เป็นลุงหรือไงเนี่ยเออใช่ ฉันเป็นลุง อ่ะเฮ้ยผิดตัว เออใช่ฉันเป็นลุง แล้วนายเป็นใครเนี่ย อ่ะซื้อเกาะก็เลยเอา
Shame, darling. But even you can't carry that much.
อืมโบ ผับดูท่าจะไม่ ดูท่าจะไม่ work ขาย machete ไป อืมเอา crossbow มาดีกว่า โอเค แกะ อืม แกะ E โอเค ออกไป หรือเราจะปักดาตั้งหลักปักฐานอยู่แถวนี้ดี ว่าไม่น่าจะ work นะ มันก็ไม่น่าจะ work เท่าไหร่หรอกนะ แต่เท่าที่รู้ก็คือกูโดดอยู่ตรงนี้แหละ ชึบอ่ะโอเคไอ้เหี้ยมันเข้ามาทางนี้ได้นี่วะ มันเข้ามาทางนี้ได้ด้วยวะ งั้นเราก็ไปตรงนี้แล้วกัน นะ เรามารอดักยิงกันพวกมันตรงนี้เนี่ยแหละเพราะยังไงเดี๋ยวมันก็ต้องเดินขึ้นมา อ่ะเล็งล้อไว้ก็ได้ อืม มันมาแล้ว
Do a good job,
เพื่อนอยู่ไหน เอ่ย
and I'll be waiting.
เพื่อนจ้าอยู่ไหน ฉันก้มดูนายแล้วนะ เอ๊ะ นายตัวแดงๆอย่างนี้มันมาแล้วใช่ไหม โอ้ แดงๆมาเลย พวกนายที่ตากแดดกันมานานมากเลยใช่ไหมเนี่ยฮะ รอฉันขนาดนี้เลยเหรอ ทำไมตัวมันเล็กลง พวกนายรักฉันขนาดนั้นเลยเหรองั้นก็ให้ความเอ็นดูไว้ซะหน่อย ตึมมันลง ข้างล่าง
Watch out for me, boys.
โอ้ไม่ไม่ไม่ฉันแจกไม่ทัน อย่าเพิ่งมาฉันแจกไม่ทัน ได้ทุกคนอย่ารีบ ได้ทุกคนโว้ยไอ้พวกฮานี่ ฮานี่อะไรเนี่ยเฮ้ย พวกฮานี่เอาเอา เอาเข้าไป ไม่โอ้ยเจ็บ
I want you first
โอ้ยเจ็บเออ อือหือเอ้ยเจ็บ อือหือ สี อ้าวเฮ้ย
The shop is open, boys. Come get me.
พวกเอง ขาดใจตายก็หรือไงเนี่ย โอ้โห อืม เว้ย ฉีด เออ อัพยาซะหน่อย เพิ่มความอึด และชูกำลัง เฮ้ยมันมีร้านอยู่แถวนี้ด้วยเหรอเนี่ย โอ้ไม่เคยเข้ามาสุดยอด มันมีร้านอยู่แถวนี้ด้วยเหรอ อืมศูนย์เต็มไม่หมด แล้วเปลี่ยนจากการใช้ Dual เอ็ม เก้า มาเป็น Dual Hand Cannon มาใช้กัน Reload Reload อืมบรรยากาศเหมือน Amnesia สุดๆบรรยากาศเหมือนบ้านใน Amnesia เนาะเว้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยร้านอยู่ไหนจ๊ะร้าน ร้านจ้ะ อ่ะโอเคเข้ามาสามร้อย
You're no Frank Bruno. You can't carry that.
อืม โอเคไปได้ อืม เปิดประตู เว้ย Amnesia จะชัด Amnesia จะชัด แม่งเอ้ย Amnesia จะชัด โอ้มาซบเอ้ย มันมากันแล้ว
It was fun having you all, but you're on your own for now.
แล้ว บัดซบ บัดซบที่สุด เฮ้อ อะไรของแก ไม่ กูไม่เล่นด้วยเอ้ย ไม่เอาไม่เอาไม่แจกไม่ทันแจกไม่ทัน แจกไม่ทัน เติมมือก่อนเอ้ย อ่ะ อยากได้ใช่ไหม
Watch out for me, boys.
อยากได้แล้วใช่ไหมอยากได้โอ้ยยิงผิดขอโทษ ขอบใจ มามาอ้าขอบใจอ้าชุดใหญ่นะอ่ะเป็นหมู่เป็นหมู่ เย็ดเด้อีก นี่นี่อะไรเมืองอะไรเมือง อะไรวะ รีบไปไหนวะ
You nearly made it. Better get close to me.
อืมอืมคิดว่าไม่เห็นเลยไงวะ
Come and get 'em!
คิดว่าเขาจะไม่เห็นคิดว่าข้า จะไม่เห็นหรือไงวะ
Lovely big guns.
โตมีพิรุธนะพวกแกเนี่ยอยากได้ลายเซ็นนะใช่ไหม เดี๋ยวจัดให้ มา ให้ลายเซ็นกันยังแล้วไม่ได้วะตอนนี้ ช็อตนี้ไม่ได้นะเจ๊ ผมเล่นแค่สาม wave นะเจ๊ เล่นแค่สาม wave พอนะ เซต
You're off your rocker.
โอเค เซตเรียบร้อย
How do you think you're gonna carry that one?
โอเค เซตนี้เรียบร้อยยัง เรียบร้อยนะเจ๊ crossbone การเอาคุณเอา การที่คุณเอา crossbone วิการที่คุณเอา crossbone มาบูกับบอสเนี่ย มันเป็นอะไรที่ยากมากเลยนะ มันไม่ใช่พวกปืนของ support specialist นะ เพราะปืนของพวก support จะแรงๆกันทั้งนั้น เพราะมันคือปืนลูกซอง ใช่ ปืนลูกซอง แรงชิบหาย โดยเฉพาะ hunting shotgun ปิ้ว เห็นใช่ไหม ตายเลยครับ โอ้ เฮลิคอปเตอร์ ขอขับได้ไหม อะไรนะ อ่านไม่ออกว่ะ มันเบลอโน ดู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 จิ้ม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 มันใกล้จะมาแล้วสินะ มันใกล้จะมาแล้วสินะ เจ็ดอยู่ไหนเอ่ย
That's some good stuff I sold you.
อ๋อเ จ็ด wave
Put it to good use.
ฮะเจ็ด wave โอ้ยเฮียเฟสพาวไอ้ซาดไอ้ซาด
Two bloody great hands.
เฮีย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 ชิบหายแล้วไง เออ ยิงมันตายอ่ะ
I'm moving.
ก็กลัวไปได้ นะ
See you when you've got the job done.
โอ้ยเฮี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 ยเอ้าอาชิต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 โอ้โอ้เออปิวเลย โอ้โอ้โอ้โหมึงหมด มึงหมด เซ็นให้แล้วนะปุ๊บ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 
I'm ready and waiting.
ปุ๊บปุ๊บ โอ้โอ้
Watch where you are.
โอ้นะมึกหมดมึกหมดมึกหมด เข้าใจไหมเอาเอาละมุดไปกินเนาะอ่ะอันนี้ด้วยอ่ะแอะเออโอเค
I like the big ones,
ถือว่าเป็นอันโอเคนะเจ๊อืมต้องหาอะไรโหดๆมาเล่นแล้วมั้งเนี่ย
don't you?
กับบอสนี่ไม่ได้เลยนะ กับบอสนี่แบบนี้มันไม่ได้เลยนะ เอาปืนแก๊ปมาไล่ยิงเขาเนี่ยไม่ได้นะครับ
Shame, darling. But even you can't carry that much.
เซโบงซากุระ ทำเพลงเซโบงซากุระเล่นนะไม่มีอะไรทำ อืม เราเปิดเพลงฟังกันดีกว่าเนาะ โอเคเปิดจากโทรศัพท์ อืม ช่างโคตรได้บรรยากาศอะ เพลงก็ส่องของฮาซุเนะมิกุนะฮะ เพลงก็ส่องฮาซุเนะมิกุเออก็เอาเยอะนะ ก็ไม่รู้จะฟังเพลงอะไรละ ฟังไว้อุ้ยตกใจ เยเด มานี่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  โอ้แขน มานี่มามานี่มาโอ้ชิต โอ้ชิตไอ้เหี้ยชิบหายแล้วเลย รอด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 จ้ารอดอย่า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  อย่า ให้มึงแล้วนะ กูให้มึงแล้วนะ เออ เอ้ย reload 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 เติมมึกเติมมึกเติมมึกมันมาแล้ว อ้าว เด้ อ้า
Bugger that. You can break glass with that screen.
ว โอ้ Siren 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 ไอ้อ้วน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  กูเกลียดน้ำมูกพวกนี้สุดเลย โอ้ย มองไม่เห็น ไอ้อ้วนไอ้อ้วนกูเห็นมึงแล้วไอ้อ้วนเอาเหี้ยไม่โดนแซด เฮ้อ คนอย่างผมนี่ไม่เหมาะเพลงนี้ว่าไหม ไอ้พูดหยาบๆแบบเงี้ยคือมันฟังเพลงน่ารักอย่างเงี้ยเออมันก็แปลกเนาะ เออก็ช่างมันเถอะ โอเคเพลงนี้แม่งแหละ แม่งเกิดแล้ว มาเข้ามามึงอยู่ไหน อยู่นั่นไง วินวอล์กมาหากูสิ วินวอล์กมา วินวอล์กมา เออ ให้มันตายง่ายอย่างงี้สิ ไปดูครับ เพลงไม่จบ เอ้ย ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับก็เพลงไม่ได้ช่วยให้บิ้วอารมณ์อะไรเลยน่าเล่นโหนดนอร์มอนนะเนี่ยก็ขอจบไปแค่นี้นะครับบายครับ